สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบนะคะกับปักแรกของเดือนตุลาคมนะ วันที่หนึ่งถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ เราจะมาดูความรักทั่วไป พลังงานความรักทั่วไปนะคะ ให้กับชาวราศีให้กับชาวราศีตุลนะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในช่วง ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะนะ การดูนะคะก็จะเป็นการดูแบบทั่วไปนะ Love General Reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษ วันและเดือนที่เบ้นใช้เนี่ยก็จะก็จะยึดหลักของทางศาสตร์ตะวันตกนะคะ เป็น Western Astrology นะ เบ้นได้ใส่ลงมาใน description box ด้านล่างแล้วนะคะว่าราศีของคุณตกอยู่ตรงไหน เออ วันเกิดของคุณนะคะ ตกอยู่ในราศีใด แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะดูแบบลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ที่สถิตอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยในราศีของคุณ ก็ดูได้นะคะ เอาที่คุณสบายใจนะ เพราะมันเป็นการดูแบบ collective energy นะคะ ดูดูดูแบบทั่วไปเนาะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ นะ หากไม่ตรงเลยหรือไม่โอเคเลย ผ่านไปเลยค่ะ นะ อย่าไปสนใจนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดใดๆนะคะ ไพ่เป็นเพียงแค่คำแนะนำและเป็นแนวทางเป็น guideline ให้คุณเท่านั้นนะ พลังงานของไพ่ที่เปิดออกมา อาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวตนกันได้เป็นคุณหรือเขา vice versa หรือเป็นพลังงานรอบๆตัวคุณนะคะ อือหือ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะมาดูกันนะคะว่าพลังงานทั่วไปนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุล ตอนนี้พลังงานทั่วไปของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย Conflict and defeat นะคะ Dishonest อ่า discontent นะคะ and boredom นะ แล้วก็ขอดู The Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไร Wedding ว้าว <laughs> Codependency นะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ ของไพ่นะ ของคุณนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล มันมีความขัดแย้งย้อนแย้งนะคะ กันอยู่ในตัวคุณในพลังงานของคุณนะคะ เหมือนคุณ เหมือนบางคนต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างอะ แล้วมันรู้สึกสับสน มันยังรู้สึกไม่แน่ใจ มันรู้สึกว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า เนาะ มันมี มันเป็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกบางครั้งรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่เต็ม รู้สึกไม่พอนะคะ รู้สึกตัวเองอาจจะมีคุณค่าไม่เพียงพอนะคะ รู้สึกว่าทำอะไรมัน มันไม่โอเคอะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ เดินก็ก้มหน้า <chuckles> นะ อารมณ์แบบนี้ อารมณ์เหมือนแบบ อืม สับสนดูแบบมันต่อสู้กับ กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ย มันมีความขัดแย้งนะคะ มีการที่แบบอยากจะเอาชนะก็มีในบางคนเนาะ มันมีอารมณ์ของคนที่เบนรู้สึกว่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าบางคนนะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือเป็นคนที่เขาอาจจะมีใครคนอื่นอยู่ไหม ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่คุณเข้ามา เข้ามาเหมือนแบบเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันกับคุณน่ะ อาจจะเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขามีใครที่เขาติดอยู่กับเขามาอยู่แล้วอะนะคะ อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรวะ ตอนนี้ อะไรแบบประมาณนี้ อารมณ์แบบเซ็งๆ โคตรเซ็ง เบื่อหน่าย อยากจะทิ้ง อยากจะตัดอะไรมันไปซะทั้งหมด อะไรแบบเนี้ยนะ อืม หรือถ้าบางคนนะคะ รู้สึกว่า ถ้าบางคนที่ไม่ได้คบกับคนที่มีครอบครัวหรือมีอะไรกันมาอยู่แล้ว ผูกมัดผูกติดกันมาอยู่แล้ว มันมองว่าตัวคุณน่ะ เหมือนคุณเบื่อคุณเซ็งก็จริงอะ แต่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจของคุณน่ะนะคะ เหมือนตัวคุณน่ะ อยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกคุณอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ ร่วมหอลงโลงไปด้วยกัน แต่งงานไปด้วยกันนะคะ อยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากที่จะอยู่กับเขาอะ รู้สึกว่าคุณยึดติดกับเขาค่อนข้างมากนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึก รู้สึกสับสนในตัวคุณเองนะ เป็นคนที่แบบเหมือนแบบเฝ้ารอ เฝ้ารอนะคะ เฝ้ารอคอยเขาตลอดเวลาเนาะ คุณอาจจะแบบอินกับเขามากหรืออะไรแบบเนี้ยนะ มันเลยทำให้คุณเหนื่อยซะเองเนาะ กับการที่จะต้องมา มา อาจจะแบบกับการที่จะต้องมามีความสัมพันธ์กับคนที่เขาอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ให้คุณเต็มร้อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม โอเค งั้นเบนขอดูต่อนะคะว่า อย่าคิดมากนะคะ ไม่ว่าจะใดๆก็ตามนะ นี่เป็นพลังงานที่ ที่ ที่ไพ่เขาออกมา แล้วเบนก็อ่านตามไพ่เท่านั้นนะคะ งั้นขอ อืม เปิดดูนะคะว่าแล้วพลังงานจริงๆของคุณจากไพ่ tarot นะคะ พลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ตอนนี้เป็นยังไง พลังงานความรักของชาวราศีตุลเป็นยังไงคะ Nine of Swords คิดเยอะคิดมากนะคะ Two of Three of Wands นะคะ Eight of Swords The Star The Moon โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คือเว้นมองว่าคุณเองคิดเยอะคิดมากคิดจนนอนไม่หลับคิดวนไปวนมาคิดอยู่นั่นแหละคิดหาทางออกในสิ่งที่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่รู้ว่าทางออกเป็นยังไงเนาะเหมือนคุณแบบอยู่ในลักษณะคนเฝ้ารอคนที่ มองไปว่าจะทำอะไรยังไงจะตัดสินใจยังไงดีจะไปทางไหนดีนะคะจะเลือกทางไหนดีจะทำยังไงดีเนาะมันมีอารมณ์ของคนที่ถามว่ายังมีความหวังไหมยังมีความหวังนะ ยังยังยังเฝ้ารอยังเฝ้าติดตามนะคะแต่มันยังเป็นอารมณ์ของคนแบบ อารมณ์ที่แบบ คิดยังไงก็คิดไม่ออกบางครั้งนะเพราะว่ามันดูมีไพ่ The Moon ขึ้นมามันเป็นอะไรแบบ illusion น่ะ มันมีความไม่ชัดเจนความเคลือบแคลงสงสัยความไม่แน่นอนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาอาจจะแสดงความชัดเจนกับคุณไม่ได้หรือว่าตัวเขาเองอาจจะ หรือตัวคุณเองดูไม่ออกมองไม่ออกว่าเขาจะเอายังไงนะคะบางครั้งคุณอาจจะเห็นภาพภาพหนึ่งต่อหน้าคุณแต่จริงๆแล้วลับหลังคุณอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองมีความลับกับคุณอยู่ เนาะนะคะคุณอยากที่จะแบบ เริ่มต้นไปพูดบ้างหรือเริ่มต้นอะไรบ้างอะแต่พอไปแล้วมันเหมือนแบบเป็นการชวนทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีในบางคู่นะคะ อืมเหมือนแบบคนที่พยายาม เฝ้ารออะนะว่าฉันจะทำยังไงต่อไปดีแบบ คิดน่ะค่ะนะคะ อารมณ์ของความเหนื่อยอารมณ์ของ ของความไม่ชัดเจนใดๆก็ตามแหละตอนนี้นะอืม นะพยายามเหมือนแบบจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะแอบอธิษฐานอยู่เหมือนแบบขอให้เรื่องราวที่คุณรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยขอให้มันเป็นอะไรที่แบบ ชัดเจนขึ้นมาหรือขอให้คุณรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะอะไรแบบนี้นะคะโอเคงั้นขอเช็คพลังงานของคนที่คุณคุยด้วยอยู่นะ พลังงานของคนที่คุณคุยด้วยอยู่เขาเป็นยังไงคะ ตกมาแล้วเอาเลยก็ได้ค่ะ The Hangman นะคะใบแรกของเขา Three of Swords Four of Cups The Temperance แล้วก็ Nine of Swords นะ ตัวเขาเองเขาก็คิดมากใช่ย่อย เขาก็รู้สึกไม่โอเคอะนะ มันเป็นพลังงานของคนที่ติดเป็น stagnant energy นะคะ ติดยังไม่รู้ว่าจะออกไปทางไหน กลับหัวคิดก็แล้ว พลิกตัวคลิกก็คิดก็แล้ว ก็ยังคิดอะไรไม่ออกนะ มันดูมันมองดูว่ามันเป็นอารมณ์ของ อาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เขายังต้องดิวอะค่ะ เนาะ อืม เหมือนเขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่เขาก็ยังไม่เลือกที่จะทำอะไรนะคะ เหมือนเขาก็ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ นะคะ เหมือนตัวเขาเองคิดเยอะคิดมากเนาะ มันมีอารมณ์ของเหมือนแบบ ความไม่โอเคนะคะ ในจิตใจของเขาเองก็เป็นเหมือนกันนะ ถ้าคือ Three of Swords มันอาจจะอย่างที่บอกไปอาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ตรงนี้ของเขานะคะ เขาอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งเนาะ เขารู้สึกว่าบางครั้งเขา เขาไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงก็ ก็ได้นะคะ คือ คือบางครั้งเขาก็อยากจะคุยกับคุณ แต่คุณอาจจะหมางเมินกับเขา หรือเขารู้ก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองยังไม่พร้อมที่จะให้ความรักกับใคร เพราะว่าเขายังแบบ ยังเคลียร์เรื่องราวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ของเขาเองไม่ได้อยู่ในตอนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ยังแบบ หยุดนิ่ง อยากจะออกมาก็ยังออกมาไม่ได้นะคะ คือเป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนแบบอยากจะทิ้งตัวปล่อยไปอะ ก็รู้นะคะว่าถ้าเกิดปล่อยมือข้างนี้ไปแล้ว ตัวคุณก็จะหลุดออกมาจากผ้านี้ได้อะ แต่ตัวเขาก็จะ ขอโทษที ตัวเขาก็จะหลุดออกมาจากผ้านี้ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยขาข้างนี้ไป ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ยังอยากที่จะคิด ยังอยากที่จะอยู่จุดๆเดิม สถานที่เดิมๆ สถานการณ์เดิมๆอยู่นะคะ ก็รอเพียงแค่เวลานะคะ ให้มันผ่านไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของเขาเนาะ เขาก็คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะ มีความวุ่นวายใจ มีความกลุ้มใจอยู่ กังวลใจอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะเอา ว่าจะผ่านมันไปได้ยังไงดีนะคะ งั้นขอดูแนว แนวโน้มของชาวราศีตุลนะคะ ว่าความแนวโน้มความสัมพันธ์ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยอืม Five of Wands นะคะ Six of Wands Seven of Wands แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ Get more information นะคะ Listen to your intuition นะ You are ready นะคะ คือเบนมองว่านะคะไพ่นะแนวโน้มความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะสับสนวุ่นวาย อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง อะไรกันบ้างนะคะ มีปากเสียงกันบ้าง มันมีหลายๆคนเข้ามาเป็นปัจจัยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อาจจะเป็นหลายๆคน อาจจะเป็นเรื่องงาน จะเป็นเรื่องครอบครัว คนรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นใครก็ตามนะคะ อีกคนนึง หรือใครก็ตาม มันมี มัน มันยังมีความวุ่นวายอยู่ตรงนี้นะ ถามว่าเขาอยากจะเข้ามาหาคุณ อยากเข้ามาคุยกับคุณไหม เขาอยากเข้ามานะ แต่เขารู้สึกว่าในตอนนี้ตัวคุณเองก็ปิดกั้นตัวเขานะคะ มีกำแพง มีอะไรกั้นอยู่ เหมือนตัวคุณเองต้องการที่จะอยู่กับคนเดียวบ้างเหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบฉันไม่อยากรับรู้อะไรแล้วอะนะ ฉันไม่อยากรับรู้อะไรแล้วนะคะ ฉันอยู่คนเดียวบางครั้งฉันก็รู้สึกสบายใจเนาะ อืม เขาก็รู้สึกว่าบางครั้งเหมือนตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวคุณก็พยายามที่แบบ ไม่อยากที่จะอะไรกับเขามากแล้วด้วยนะคะ ทั้งๆที่ตัวเขาเอง ความ ความแนวโน้มมันแบบเหมือนตัวเขาจะเข้ามา ค่อยๆแบบเข้ามาหาคุณ ค่อยๆแบบมาหยอดมาคุยมาติดต่อกับคุณอีกครั้ง สื่อสารกับคุณอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีความแบบ ยัง ยังรู้สึกว่าคุณเปิดให้เขาได้ไม่เต็มร้อยนะคะ เป็นความ เป็นแนวโน้มเป็นแบบนี้ แต่อันนี้พลังงานอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะที่รู้สึกแบบนี้นะคะ เนาะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ในตอนนี้มันรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้ สัญชาตญาณนะคะ ใช้ความคิดของคุณ ใช้ความรู้สึกของคุณนะคะ พยายามที่จะแบบ คิดอะค่ะว่าจะเอายังไงดีเนาะ เนาะ เพราะว่าตอนนี้ดู ดูไปแล้วเหมือนตอนนี้อารมณ์ของคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เบนไม่แน่ใจว่าคุณพร้อมที่จะทำอะไร แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันเป็นความสำคัญที่จะต้องแบบ คุณกำลังใช้จิตวิญญาณใช้เซนส์ของคุณน่ะนะคะ ในการตัดสินใจในครั้งนี้นะ เออ ดู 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 ดูไปแล้วมันจะมี ใครสักคนหนึ่งอ่ะอาจจะต้องเริ่มพูดเริ่มคุยทั้งๆที่ก็รู้ว่าแหละว่า ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลจากเขาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็อยากจะเริ่มที่จะคุย อยากเริ่มที่จะแบบเฮ้ยจะเอายังไงหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้เนาะ มันมีอารมณ์ของ ใครสักคนหนึ่งนิดๆอ่ะ เป็นว่าเขาอยากจะเอาชนะด้วยนะ อืม อยากจะเอาชนะการที่เงียบไปหรืออะไรไปอ่ะ อาจจะต้องการแบบเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งจากอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ แนวโน้มโดยรวมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ที่สำคัญเลยรักตัวเองให้เยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ เขาจะดีไม่ดี ใครจะดีไม่ดี รอบข้างสิ่งแวดล้อมอะไรจะดีไม่ดี แต่ขอให้เรารักตัวเองไว้ก่อนเนาะ ตัวเองสำคัญที่สุด ความ ความรู้สึกของตัวเองสำคัญที่สุดนะคะ ให้ไม่มีใครทำให้คุณเสียใจได้นอกจากตัวคุณเอง เพราะว่าบางที จิตเราสั่งไปแล้วอะว่ามันไม่โอเค เราต้องเสียใจ เราต้องรู้สึกงั้น แต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นก็ได้เนาะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะ คิดด้านบวกเข้าไว้ คิดสิ่งที่แบบสิ่งดีๆที่คุณได้มาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่าไปคิดในสิ่งไม่ดีนะคะ แบบนี้ดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ